สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับรายการคุยทุกเรื่องกับนักจิตวิทยาโดยดร.น้อยค่ะสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่น่าสนใจอีก EP หนึ่งโดยมีหัวข้อว่าปมแห่งความอิจฉาเกิดขึ้นมา ได้อย่างไรนะคะสำหรับปมนี้ก็จะเกิดขึ้น ในวัยอนุบาลนะคะโดยเฉพาะกับลูกคนโตนะคะ เพราะว่าลูกคนโต หรือว่าลูกคนแรกเนี่ย เป็นอะไรที่คุณพ่อคุณแม่ทุ่มเทความรักทุ่มเทเวลาทุ่มเททุกอย่างให้เขาดูเสมือนว่าเขาเป็นพระเอกของเรื่องนะคะแล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มมีน้องเป็นลูกคนที่สองนะคะ ดังนั้น ลูกคนโตก็จะรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเอาเวลาในบางส่วนนี้ไปดูแลน้อง ลดความสำคัญของตัวเองลงไปแล้วลูกคนโตก็จะมองว่าน้องเนี่ยคือคู่แข่งนะคะหรือว่า น้องเนี่ยคือศัตรูซึ่งความรู้สึกนี้จะนำไปสู่การต่อต้านของลูกคนโต และจะนำไปสู่ปมแห่งความอิจฉานั่นเองนะคะ ทีนี้วิธีการก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่จะต้องมีการเตรียมตัว ให้ดีนะคะโดยมีการชี้แจงให้ลูกคนโตทราบว่า พวกเรากำลังจะมีน้องหนูกำลังจะมีน้องน้องเพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่น้องยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้น้องยังทำอะไรไม่ได้ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่จึงต้องมาดูแลน้อง ในขณะเดียวกันคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องให้ลูกคนโตได้มีโอกาสได้ช่วยดูแลน้องในเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นคุณแม่กำลังอาบน้ำให้น้อง เปลี่ยนเสื้อผ้าให้น้อง ทาแป้งให้น้องก็อาจจะให้เขาช่วยหยิบจับอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะแล้วก็พร่ำบอกลูกคนโตว่าอันนี้คือน้องของหนูเราจะต้องรักน้องอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่ง ถ้าหากเรามีการทำความเข้าใจที่ถูกต้องแบบนี้แล้วก็จะทำให้ลูกคนโตที่เขารู้สึกว่าน้องคือคู่แข่งนะคะที่เขารู้สึกว่าน้องคือคนที่มาแย่งเวลาจากคุณพ่อคุณแม่ไปเขาก็จะเกิดความเข้าใจนะคะและก็จะกลายมาเป็นบุคลิกภาพ พี่คนโตที่รักน้องปกป้องน้องนะคะซึ่งจะส่งผลตอนโตเมื่อพวกเขาโตขึ้นนะคะเขาจะกลายเป็นพี่คนโตที่คอยเอาใจใส่น้องรักน้องปกป้องน้องแล้วก็เอื้ออาทรให้กับน้องนั่นเองนะคะอย่าลืมนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่ กำลังจะมีลูกคนที่สองนะคะ อย่าลืมพูดสิ่งเหล่านี้กับลูกคนโต หากเราไม่มีการทำความเข้าใจที่ชัดเจน มันก็จะทำให้ลูกคนโตนั้นเป็นปมอิจฉานะคะ และปมนี้ก็จะติดตัวเขาเมื่อโตขึ้น เขาก็จะกลายเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ขี้อิจฉานั่นเองนะคะ หากเรามีการจัดการในสิ่งเหล่านี้ได้อย่างถูกต้องแล้วปัญหานั้นก็จะไม่เกิดขึ้น หากท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้กับบุคคลที่ท่านรักนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ